ถ้าคุณเจอพืชชนิดนี้ในป่า อย่าเผลอคิดว่ามันคือกุ้ยฉ่ายนะ เพราะมันคือหอมหมื่นลี้หรือที่เรียกอีกชื่อว่าหุ่ยโต่วชิง พืชชนิดนี้ทั้งต้นมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวทำให้มีชื่อเสียงมาตั้งแต่สมัยโบราณ ตามทุ่งนาหมู่บ้านชนบท เราจะพบมันได้บ่อย แต่หลายคนมองเป็นวัชพืชและถอนทิ้งไปเสียอย่างนั้น ซึ่งเป็นเรื่องน่าเสียดาย สมัยสาวๆ คุณป้าวังจะออกไปเก็บหุ่ยโต่วชิงทุกเดือน หลังจากเก็บกลับบ้านก็ล้างให้สะอาด จากนั้นตัดเฉพาะเหง้าและราก ใส่ครกตำให้ละเอียด แล้วใส่ชาม เติมน้ำตาลแดง1ช้อน แล้วราดด้วยน้ำร้อนก็พร้อมดื่มได้แล้ว ถ้าครอบครัวหรือญาติญาติมาเยี่ยม คุณป้าวังก็จะต้มน้ำหอมหมื่นลี้ผสมน้ำตาลแดง ให้ทุกคนดื่ม เป็นเครื่องดื่มหอมหวานที่ทั้งอร่อย และมีสรรพคุณตามสมุนไพรจีน
สรรพคุณตำรากล่าวว่า บำรุงกระเพาะอาหารและระบบย่อย ช่วยบรรเทาอาการปวดประจำเดือน กระตุ้นการไหลเวียนเลือดและลดบวมน้ำ ปรับสมดุลอารมณ์คลายเครียด เสริมภูมิคุ้มกันและต้านอนุมูลอิสระ